ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง จสร้อยทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับ Thailand I love you อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นเทปพิเศษจริงๆเลยที่เราจะเชิญชวนท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังนะคะ ไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ แล้วก็วันนี้เราได้รับเกียรติพิเศษจากท่านพ่อเมืองนะคะ ของจังหวัดอุบลนะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ตอนนี้ท่านก็อยู่กับเราแล้วในที่นี้นะคะ ขอเรียนเชิญพบกับท่านผู้ว่าราชการกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณมิจารีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ว่าศุภศิษย์ กอเจริญยศนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ได้ข่าวว่าเดี๋ยวจะเร็วๆนี้เนี่ยจะมีงานแล้วต้อนรับปี แล้วก็ต้อนรับแสงแรกแห่งปีที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ งานที่จะจัดขึ้นนะคะ เป็นงานอะไรคะ เรียนท่านผู้ว่าให้รายละเอียดได้เลยค่ะ
ครับงานที่จะจัดขึ้นก็เป็นงานประจำปีและก็งานกาชาดจังหวัดอุบลราชธานีนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เราจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ก็คือพรุ่งนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ดธันวาคม
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ เจ็ด มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบแปด ถึง เจ็ด มกราคมหกเจ็ด
โอ้
นะครับ สิบเอ็ด
ค่ะ
วัน สิบเอ็ด คืนนะครับ
โอ
เพื่อ้ ต้อนรับแสงแรก
อืม ที่ผาชนะไดใช่ไหมคะ
นะครับเราเราจะต้องจัดงานที่ผาชนะใดและก็ผาแต้มครับเราจะจัดงาน
อา
งานตอนเย็นนี่เราจะมีส่งพระอาทิตย์นะครับส่งพระอาทิตย์ทำพิธีส่งพระอาทิตย์ในในเย็นวันที่สามสิบเอ็ด
อืม
ที่ผาแต้ม
ค่ะ
แล้วเราก็จะรับพระอาทิตย์ขึ้นก่อนขึ้นขึ้นก่อนใครในสยามที่ผาชนะใดในเช้ามืดของวันที่หนึ่งครับ
อืม ค่ะ โอ้ น่าตื่นเต้นมากๆเลย งานจัด สิบเอ็ด วัน สิบเอ็ด คืนเลย ต้องบอกว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆเลย แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นการเปิดศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีหลังใหม่ด้วยไหมคะในงานนี้
ถูกครับตั้งแต่เราสร้างศาลากลางมาก็สิบกว่าปีนะครับเราเพิ่งจะมาจัดงานเดิมเราจัดที่บริเวณทุ่งศรีเมืองกับหน้าศาลากลางจังหวัดหลังเก่าที่อยู่ในเมืองเป็นที่ที่นอกจากจะแออัดเรื่องเรื่องการจราจรและยังอยู่ใกล้สถานที่ราชการและโรงเรียนด้วยครับปีนี้เราเลยย้ายออกมานะครับเรามีทีมงานที่รับแสงแรกแห่งตะวันสี่มหัศจรรย์แอดอุบลราชธานีครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ อืม ค่ะ เห็นว่างานนี้มีการรวม สอง งาน ก็คือเป็นงานรับแสงแรกด้วย แล้วงานนี้ยังเป็นงานกาชาดด้วยค่ะ ท่านผู้ว่าให้ อ่า ข้อมูลตรงนี้นิดหนึ่งค่ะว่าการจัดงานรวมทั้ง สอง งานอยู่ในงานเดียวกันเนี่ย มีเขาเรียกว่าส่วนต่างๆให้ประชาชนได้ไปเยี่ยมชมบริเวณไหนบ้าง และแต่ละวันมีความแตกต่างกันยังไงคะ ใน ในช่วงของการจัดงาน
อ๋องาน งานประเพณีนะครับปีใหม่งานกาชาดนี่เราจัดที่สถานการณ์หลังหลังใหม่นะครับ ที่ผมบอกไปว่าวันที่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดมกราธันวาถึงเจ็ดมกราคมหกเจ็ดนะครับส่วนนะครับพิธีรับแสงแรกกับส่งตะวันนี่เราจะจัดที่ผาแต้มในวันที่สามสิบเอ็ดนะครับเราแยกกันนะครับคืนวันเย็นวันที่สามสิบเอ็ดเราจะจัดงานที่ผาแต้มนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วเช้าวันที่หนึ่งนะครับเราจะจัดรับตะวันในที่ผาชนะใดแต่ก็อยู่ในอุทยานผาแต้มนะครับซึ่งก็ห่าง
อืม อ้อ ค่ะ
ห่างจุดจากกันห่างประมาณสี่สิบกว่ากิโล สี่สิบห้าสิบโลแค่นั้นครับแต่การเดินทางสะดวกสบายครับเราจะทำเป็นสองจุดนะครับ
อืม ค่ะ โอ้ น่าสนใจ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศนะคะของการเดินทางนะคะไปที่ผาแต้มนะคะ โอ้ ก็ต้องบอกว่ามีจุดชมวิว แล้วก็มี เขาเรียกว่าจุดให้สามารถที่จะกางเต็นท์ด้วยใช่ไหมคะ? โอ้สวยงาม
ใช่ครับมีมีจุดนะ
ค่ะ
อันตัวนี้เป็นผาชนะใดนะครับ
ค่ะ
ตรงผาแต้มก็มีที่ที่ที่สำหรับจะให้พี่น้องได้กางเต็นท์ได้ทั้งสองแห่งนะครับ คืออุทยานผาแต้มนี่ครอบคลุมถึงผาชนะใดนะครับ
ค่ะ อืม
แต่พระอาทิตย์จะขึ้นก่อนใครในสยามต้องอยู่ผาชนะใดแต่ส่งพระอาทิตย์นี่ต้องส่งที่ผาแต้
ค่ะตรง อาค่ะ อ๋อ เป็นจุดขึ้นแล้วก็จุดที่พระอาทิตย์ตกนะคะ คนละจุดกัน แต่ว่าอยู่ในบริเวณเดียวกันนะคะ ที่อุทยานแห่งชาติผาแต้ม
ม
อา ค่ะ คราวนี้อยากจะให้ท่านผู้ว่าค่ะ ให้รายละเอียดสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของ สี่ มหัศจรรย์ของอุบลราชธานีค่ะ ตรงนี้ประชาชนน่าจะสนใจว่า เอ๊ะ อุบลราชธานีเนี่ยมี สี่ สิ่งมหัศจรรย์อะไรบ้างคะ
ครับ สี่มาตรการของเราก็คือในในในการพัฒนาเมืองอุบลราชธานีของเรานะครับก็คือสี่มาตรการเพื่อนำพาการพัฒนาอุบลราชธานีให้เกิดความยั่งยืน เรามี สี่แรกก็คือสี่แสงเรามีแสงแรกก็คือพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามเรามีแสงธรรมเป็นจุดกำเนิดของพระอริยสงฆ์กองทัพธรรมหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหลวงปู่ชานะครับซึ่งซึ่งพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ อื ม
ชาวชาวพุทธนี่จะรู้จักดีนะครับแล้วแสงที่สามก็คือแสงเทียนเรามีประเพณีแห่เทียนพรรษาที่ยิ่งใหญ่นะครับที่สุดในโลกนะครับเราพูดได้ว่าที่สุดในโลกเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วยิ่งใหญ่ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของอุบลราชธานีแล้วแสงที่สี่ก็คือแสงโซลาร์เซลล์ก็คือจุดกำเนิดพลังงานสะอาดก็คือโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่เขื่อนสิรินธรซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับที่เรามีการ
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ อืม
ดำเนินการก่อสร้างนะครับ พลังงานไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำ นะครับที่เขื่อนสิรินธรแห่งแรกแล้วก็ใหญ่ที่สุดในโลกขณะนี้ครับ
ค่ะ
อันนี้คือ
อืม
คือสี่สี่แสงนะครับ
สี่แสง อา
อ่าแล้วต่อมาก็คือเรามีสี่อิ่มเรามีของดีก็คือมาอุบลมันมีแหล่งท่องเที่ยวนะฮะที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นะครับเราจะมีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นผาชนะใดผาแต้มสามพันโบกที่ขึ้นชื่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ อา
แล้วก็มีน้ำตกสร้อยสวรรค์เรามีหาดทรายทรายทรายงามด้วยเรามีแหล่งชมดาวหาดทรายงามเรามีพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
เมื่อมาอุบลแล้วจะทำให้นักท่องเที่ยวมีความอิ่มใจ นะครับมาเห็นบรรยากาศธรรมชาติและสูดอากาศบริสุทธิ์ที่อุบลราชธานีนี่ท่านจะอิ่มใจอิ่มแล้วก็ไปทำบุญก็จะได้อิ่มบุญด้วยมีสถานที่ให้ท่านไปทำบุญที่ผมพูดมาที่นะครับที่อริยสงฆ์ท่านอยู่นะครับแล้วก็สุดอันที่สามก็คืออิ่มท้องเรามีปลาที่ขึ้นชื่อจากโขงชีมูล
อา ค่ะ ค่ะ อืม
มีจังหวัดเดียวนะครับในโลกในประเทศไทยก็ว่าได้ที่เรามีแม่น้ำใหญ่ๆสามแม่น้ำมารวมกันที่อุบลราชธานีก็คือ
ค่ะอืม
แม่น้ำชีแม่น้ำมูลแม่น้ำโขงนะครับ
ค่ะ
ปลาแต่ละแม่น้ำก็จะอร่อยแตกต่างกันนะครับ แล้วตัวก็ใหญ่แตกต่างกันด้วยนะครับ
อืม โอ้
โขงชีมูลเพราะฉะนั้นมาก็จะมาทานอาหารที่ขึ้นชื่อโดยเฉพาะปลา
หิวเลยทีเดียว <chuckles> ค่ะ
แล้วก็มีซอฟต์พาวเวอร์อีกอันหนึ่งก็คือหมูยอก๋วยจั๊บยวนอุบลขึ้นชื่อนะครับหมูยอก็ต้องบอกหมูยอจากอุบลราชธานีอิ่มท้องแล้วเราเมื่อเราครบสามอิ่มแล้วถ้าพี่น้องก่อนกลับก็พี่ทำให้พี่น้องมีสุขภาพสดชื่นแล้วเมืองอุบลเรานี่เป็นเมืองสุขภาพเมือง
อ้อ อืมอ้อ ใช่
sport city ด้วยเราก็จะเน้นเรื่องการดูแลสุขภาพนักท่องเที่ยวมาเราก็จะมีอาหารเพื่อสุขภาพเราจะพูดกับผู้ประกอบการอาหารว่าอาหารทุกอย่างออกมาเนี่ยต้องเน้นเรื่องสุขภาพปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวมาอุบลแล้วรับประทานอาหารที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพนะครับท่านก็จะได้
อา ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ น่าสนใจมาก
ท่านก็จะได้สี่สี่อิ่มแล้วแล้วก็มีการพัฒนาร่วมกับสี่ประเทศคือเรามีพื้นที่ติดกับประเทศกัมพูชาลาวแล้วก็เวียดนามที่เรามีการทำเอ็ม
ค่ะ อืม ค่ะ
โอ ยู เป็นบ้านพี่เมืองน้องแล้วก็ร่วมกันที่จะขับเคลื่อนการค้าการลงทุนและการ
ค่ะ อืม
ท่องเที่ยวชายแดนร่วมกันทั้งสี่ประเทศครับ
ค่ะ
นี่คือสี่มหัศจรรย์ที่อุบลราชธานีครับ
อืม โอ้ น่าสนใจมาก ๆ เลย แล้วก็ไปติดตามงานของกาชาดที่จะจัดขึ้นพร้อม ๆ กันกับงาน สี่ มหัศจรรย์นี้ด้วย ก็คืองานกาชาดเขาบอกว่า ค่าบัตรเข้างานเนี่ย ยี่สิบ บาท แล้วก็มีในเรื่องของสถานที่จอดรถที่อำนวยความสะดวกตรงนี้ ให้ท่านผู้ว่าได้เล่าถึงงานกาชาดที่จะจัดขึ้นในปีนี้สักนิดหนึ่งค่ะ
ปีนี้เราจัดใหญ่เป็นพิเศษเนื่องจากว่าพื้นที่ศาลากลางของเราเป็นพื้นที่ที่ใหญ่นะครับผมมีบริเวณศาลากลางและที่จอดรถเฉพาะที่จอดรถนี่เกือบสิบไร่นะครับไปในบริเวณศาลากลางพี่น้องเข้ามาจะมีที่จอดรถแล้วไม่ต้องจ่ายค่าจอดรถเดิมเราจัดในเมืองเลยต้องมีค่าจอดรถสี่สิบบาทนะครับค่าเข้ายี่สิบบาทและค่าชมคอนเสิร์ตอีกสี่สิบรวมแล้วร้อยบาทปีนี้
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ ค่ะ อ้อ ค่ะอืม อา
ปีนี้นะครับเนื่องจากจัดปีแรกผมบอกว่าผมจริงๆแล้วปีหน้าเนี่ยผมจะไม่ให้มีค่าเข้าฟรีผมจะให้เข้าฟรีนะครับเนื่องจากว่าปีนี้เรามาจัดสถานที่แห่งใหม่เราต้องลงทุนเราไม่ได้ตั้งงบประมาณทางราชการไว้เลยนะครับไม่มีงบทางราชการเราก็เลยต้อง
โอ้โฮ ค่ะ ค่ะ อืม อ้อ ค่ะ
ต้องมามาพัฒนามาปรับปรุงขึ้นใหม่นี่ก็คือเรามีพิเศษก็คือเรามีนะครับเรามีเวทีทุกครั้งเนี่ยเราจะมีเวทีการแสดงอยู่สองเวทีปีนี้เรามีเวทีการแสดงอยู่ทั้งหมดสามเวทีใหญ่ๆเลยนะครับก็คือ
อืม ค่ะ ว้าวค่ะ
เวทีหนึ่งก็คือเวทีคอนเสิร์ตนะครับ
อืม
อ่าก็จะมีฝั่งทิศตะวันตกของศาลากลางก็คือเวทีคอนเสิร์ตเราก็เรามีคอนเสิร์ตทั้งหมดสิบเอ็ดวันสิบเอ็ดคืนนะครับอ่าแล้วก็อย่างวันแรกนี้ก็จะมี
ค่ะ อืม
หมอลำไหมไทยหัวใจศิลป์วันสุดท้ายก็จะเป็นเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรอย่างนี้นะครับเรามีแล้วก็เวทีกลางเวทีกลางก็จะเป็นการแสดงนะครับของของศิลปินอุบลและก็ของดีเมืองอุบลนี่ทั้งหมดสิบเอ็ดบาทสิบเอ็ดให้อยู่เวทีกลางส่วนเวทีคอนเสิร์ตหมอลำกับรำวงลูกทุ่งปีนี้เรามีรำวงย้อนทุกยุคด้วยครับมีทั้งหมดสามวงแล้วก็มีคอนเสิร์ตหมอลำซึ่งเราไม่เคยได้ลงคอนเสิร์ตหมอลำมานานอุบลราชธานีเนื่องจากว่าพื้นที่เราไม่พอเพียงพอที่จะให้ลงคอนเสิร์ตเพราะว่าวงใหญ่นะครับตอนนี้เรามีพื้นที่เราก็หันไปคนละทิศเลยครับหมอลำไม่หันหน้าไปทิศตะวันออกเวทีกลางให้หันหน้าไปทิศตะวันตก
โอ้ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะอืม ค่ะ อืม ค่ะ
เอ้ยเป็นทิศทางทิศใต้นะครับเวทีคอนเสิร์ตก็หันไปทางทิศทิศใต้
ค่ะ
ทิศตะวันตกทิศใต้ทิศตะวันออกนะครับเพราะฉะนั้นเรามีเรามีเวทีใหญ่แล้วที่สำคัญนะครับผมให้พี่น้องอุบลราชธานีนำของดีของอุบลก็คือ
อื ม อา
สินค้าโอท็อปก็ดีบริษัทประชารัฐรักษาสามัคคีผลผลิตที่ได้จากโคกหนองนาอารยเกษตรซึ่งผมมีมากที่สุดในประเทศไทยห้าพันสามร้อยแปลง
อ๋อ โอ้ ค่ะ อืม
นำมาจำหน่ายในที่นี่แล้วเป็นสินค้า
โอ้โฮ
ปลอดภัย นะครับ
ค่ะอืม
พิเศษจริงๆก็คือให้คนอุบลนำสินค้ามาขายโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว
อืม อ๋อ มาเปิดร้านกันได้เลย
เปิดร้านกันเลยจัดไว้ให้นะครับแปด
ค่ะ หนูย้ายทะเบียนบ้านไปแล้วนะคะเดี๋ยวปีหน้าจะไปเปิดร้านกับท่านผู้ว่าแล้วที่จังหวัดอุบล <chuckles>
บูธ ครับ ครับ ก็กล่าวว่าอยากให้พี่น้องมาร่วมแล้วก็มีสินค้าจากทุกภาคนี้มาร่วมขายอีกนะครับร้อยกว่ารวมแล้วสองร้อยกว่าบูธนะครับแล้วก็มีโดม
ค่ะ เออ ค่ะ อื ม โอ้น่าสนใจงานใหญ่
นะครับเรามีโดมขนาดใหญ่ที่ให้พี่น้องไม่ได้เดินตากแดดนะครับท่านจะมาซื้อของนี่
ค่ะ อ๋อค่ะ
เดินในโดมนะครับเรามีแอร์ธรรมชาติต้องบอกว่าให้ทางฝั่งเราเปิดแอร์ให้ยี่สิบห้าองศาพอดีพอดี
อืม <chuckles> ค่ะ เมื่อเช้าสิบแปด
<laughs> นะครับ
องศานะคะท่านผู้ว่า ที่อุบลราชธานี
ครับ ก็คือคือเราเราจะทำให้พี่น้องมีความสุขอย่างอย่างปีนี้นะครับเรามีคอนเสิร์ตหมอลำดังๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไหมไทยหัวใจศิลป์ก็ดีนะครับน้องใหม่เมืองชุมแพคืนวันที่ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบแปดเป็นไหมไทยยี่สิบเก้าเป็น
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
น้องใหม่เมืองชุมแพนะครับแล้วก็วันที่หกนี่เป็น เสียงวิหกนะครับนกพงศกรก็นักร้องดังนะครับแล้ววันวันที่เจ็ดวันสุดท้ายก็ได้เสียงอีสานนกน้อยอุไรพรเต็มวงนะครับที่ว่ามาเนี่ยคือเต็มวงชุดใหญ่ปีนี้เรายังได้ความเมตตานะครับจากหลวงพ่อสินทรัพย์นะครับหลวงพ่อสินทรัพย์หรือหลวงพ่อสิทธิคิดนะครับซึ่งท่านก็เมตตานะครับดูดูเรื่องคอนเสิร์ตให้เราแล้วก็ปีนี้ท่านยังจัด
อืม ค่ะ อา โอ้ โอ้ อืม ค่ะ
ลูกศิษย์ของท่านดารานักตลกมาร่วมเวทีกลางให้ในวันที่ยี่สิบเก้า
อ้อโอ้โฮ งานใหญ่จริงๆ
นะครับคืนวันที่ยี่สิบเก้าเวลา
ค่ะ
สิบแปดนาฬิกาก็จะมีเทพโพงามชูศรีเชิญยิ้มเด๋อดอกสะเดาฝนธนสุนทร
อ้อ
จอยชวนชื่นหยองลูกหยี
ค่ะ อ้อ
ยิ้มชวนชื่นมดรังสีมันและก็พี่สามารถพยัคฆ์อรุณครับ
โอ้เยอะมากเลย ค่ะ
ที่จะมาร่วมงาน
อ๋อ
นำทีมโดยหลวงตาสินทัพนะครับก็จะนำทีมมาสร้าง
อ๋อ
สีสันบรรยากาศให้กับพี่น้องที่มาเที่ยวชมงานครับ
หลวงตาสินทรัพย์ อืม โอ้โฮ งานน่าสนใจมาก ๆ เลย ค่ะ ก็เชิญชวนนะคะไปท่องเที่ยวค่ะ ได้ทั้งไปรับแสงแรกด้วย แล้วก็ยังมีโอกาสได้ไป
ใช่
เขาเรียกว่า ซื้อสินค้า โอท็อป นะคะ ที่ เอ่อ เขาเรียกว่าประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เลย เอาสินค้ามาขายโดยท่านผู้ว่าเนี่ย เขาเรียกว่าไม่ได้มีการเก็บค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดเลยนะคะ
ไม่มีครับที่จอดรถก็ฟรีที่เดียวครับ
ย้อน ค่ะ อ๋อ ที่จอดรถฟรีด้วย
มีที่เดียวนะครับที่จะที่จอดรถฟรีครับที่จอดรถฟรีให้ด้วยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ นอกจากที่จอดรถฟรีแล้ว
แล้วก็มี
อ เอ่อ ขอขออนุญาตค่ะ
เราก็มีการบริการห้องน้ำนะครับเรามีการเตรียมห้องน้ำห้องน้ำศาลากลางเนี่ยเราเปิดให้พี่น้องเข้าแล้วก็มีการนำรถสุขาจากเทศบาลนครมาอีกสองคันแล้วก็ให้ให้ทางทีมงาน
อ๋อค่ะ ค่ะ
organize เนี่ยช่วย
อา
ทำห้องน้ำเพิ่มเติมขึ้นมาอีกก็อยากดูแลพี่น้องอย่างดีนะครับว่าอยากให้พี่น้องมามาเที่ยวชมนะครับ
โอ้ ค่ะ
ในในในส่วนของของทางศาลากลางกับทางรถนี่เราให้ฟรีแต่หากพี่น้อยไม่พี่น้องอยากสะดวกก็ไปบริการของของทาง
ค่ะ ค่ะ
organize ก็สร้างห้องน้ำไว้ใกล้ๆใกล้ๆนั้นก็มีเหมือนกันครับก็เข้าได้แต่ว่าตรงนั้นห้าบาทนะครับไอ้ตรงนั้นไอ้ของเข้ามาคือเอกชนเข้ามานะครับเขาเผื่อว่าทางเราไม่เพียงพอเขาก็จัดเข้ามา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ไม่เพียงพอ
แต่ของเราเยอะผมมั่นใจว่าเพียงพอแต่ผมก็กันไว้ก่อนนะครับว่าเอาโอเคถ้าภาคเอกชนเขามีรถของเขาอยู่แล้วก็เอามามาเราจะไม่เราเราคิดว่าจะฟรีเขาแต่ว่าก็เกรงใจเขาหน่อยนะแต่ของเราไม่ต้องห่วงพี่น้องมาเข้าของศาลากลาง
อา อ้อ ค่ะ
แต่พอศาลากลางก็เป็นร้อยห้องแล้วครับผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาแต่ผมก็กันไว้ก่อน
ก็ฟรี ค่ะ อา ค่ะ มีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลย เพราะว่าไปดูรายละเอียดบอกว่า ที่จอดรถที่ท่านผู้ว่าเนี่ยเตรียมไว้ให้กับประชาชนที่จะไปเที่ยวงานในครั้งนี้ค่ะ นอกจากจะฟรีแล้วอะค่ะ ยังมีกล้อง ซี ซี ที วี ด้วย ก็คืออำนวย เขาเรียกว่าอำนวยความสะดวกในเรื่องของความปลอดภัยด้วยอะค่ะ
ใช่ครับ เน้นความสะดวกสบายปลอดภัย
อืม โอ้ปีนี้ยิ่งใหญ่
และก็เที่ยวมีความสุข
อา
สนุกกับปีใหม่สองพันหกสิบเจ็ดนี่คือคือคือทีมงานนะครับว่าสะดวก
อา
สบายปลอดภัยสนุก ส่งพี่น้องกลับบ้านอย่างมีความสุขครับ
อาสะดวกสบายปลอดภัย สนุกอา
ครับ
ค่ะ ขออนุญาตย้อนกลับไปค่ะ
ใช่ครับ แล้ว
ย้อนกลับไปที่ผาชนะไดกันสักนิดหนึ่ง หลายคนก็น่าจะสนใจ เพราะว่าในปีเนี้ยคาดว่าจะมีประชาชนเนี่ยไป เขาเรียกว่ารับแสงแรกกันเยอะมาก ๆ เลย เพราะถือว่าเป็นสิริมงคลของชีวิต ก็คือเป็นการเปิดปีใหม่ด้วยการรับแสงแรก ก็คือที่ผาชนะได อยากจะทราบว่าที่อุบลราชธานีอะค่ะ มีการเตรียมการ แล้วก็มีกิจกรรมอะไรที่รองรับนักท่องเที่ยวในช่วงเวลาเริ่มต้นปีกันบ้างคะ
กิจกรรมที่ผาชนะใดนะครับตอนเช้าเราก็จะมีชมพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครแล้วเราก็มีพิธีตักบาตรทำบุญปีใหม่ด้วยเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวก็เตรียมของไปช่วยตักบาตรเราจะนิมนต์พระสงฆ์นะครับเราจะตักบาตรอยู่สองจุดนะครับผาแต้มก็มีตักบาตรตอนเช้าด้วยวันที่หนึ่งนะครับแล้วก็ที่ผาชนะใดก็มีตักบาตรด้วยแล้วส่วนที่
อืม ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ อา
สวนทุ่งศรีเมืองเทศบาลนครอุบลเราก็มีตักบาตรด้วยเราจะมีตักบาตรเฉพาะ
ค่ะ
เฉพาะของในส่วนของจังหวัดนี่สามสามที่ใหญ่ๆนะครับแต่ว่าที่ตามวัดต่างๆก็เราก็ตักบาตรอยู่แล้วแต่ว่าอยากจะเชิญชวนพี่น้องว่าท่านมาที่ที่ผาชนะใดนะครับท่านไม่ได้ว่ารับแสงแรกอย่างเดียวนะครับบรรยากาศนะครับธรรมชาติสร้างให้เราพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ส่องผ่านแม่น้ำโขงนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มากระทบท่านก็คือนำเอาแสงแล้วมาผ่านความเย็นแล้วเข้ามาหาพวกเราก็ทำให้ชีวิตเรา
อืม ค่ะ
นะอบอุ่นแล้วก็อยู่ร่มเย็นเป็นสุข
อืม
ถือว่าเป็นสิริมงคลสำหรับชีวิตมีพื้นที่กลางเต็นท์นะครับแล้วปีนี้เราได้งบได้ใช้งบจังหวัดไปพัฒนาในการเพิ่มเติมห้องน้ำนะครับให้พี่น้องประชาชนได้มีห้องน้ำ
โอ้ ค่ะ อืม ค่ะ
มากขึ้น แล้วมีสถานที่กางเต็นท์ดูแลความปลอดภัยผมเน้นนะครับนะครับฝ่ายความมั่นคงเรา
ค่ะ
ท่านก็ให้ความร่วมมือแล้วก็ท่านก็ถือว่ามีการสั่งการไปยังสภ.ต่างๆนะครับให้ดูแลพี่น้องประชาชนตำรวจท่องเที่ยวก็ดีอปพลต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางนะครับฝ่ายปกครองฝ่ายตำรวจฝ่ายทหารนะครับฝ่ายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเราจะดูแลพี่น้องประชาชน
อืม
มาอุบลนะครับต้องสะดวกสบายและปลอดภัยที่สำคัญนะครับให้มีความสุขกลับไปอันนี้คือเป็นแนวทางที่เราขับเคลื่อนร่วมกับทุกภาคส่วนครับ
อา คอนเซปต์ ค่ะ อีกนิดหนึ่งค่ะ มี เขาเรียกว่า เอ่อ ที่ตรงทางขึ้นน่ะค่ะ ทางขึ้นของผาชนะไดอะค่ะ โดยปกติเนี่ยจะมีตัวที่เป็น เอ่อ ทุ่งดอกไม้ป่าด้วย คราวนี้อยากจะทราบว่าในช่วงปีใหม่เนี่ย ตรงบริเวณทุ่งดอกไม้ป่าเนี่ย เขาเรียกว่าผลิบานรอนัก นักท่องเที่ยวไหมคะ ดอกไม้ตอนนี้มีจุดให้ไปแวะชมวิว หรือว่าเก็บภาพอะไรกันบ้างไหมคะ มีจุดที่ให้ประชาชนเข้าไปเก็บภาพบรรยากาศตรงจุดไหนบ้างคะ?
ช่วงปีใหม่ช่วงปีใหม่นะครับก่อนที่จะขึ้นไปตรงผาชันไดก็จะผ่านน้ำตกสร้อยสวรรค์ นะครับตรงน้ำตกสร้อยสวรรค์นี่เรามี
อืม ค่ะ
เรามี ดอกไม้นะครับถือว่าเป็นเป็นสวนดอกไม้เลยที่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 ทางคุณ
อ๋อ ค่ะ
คุณนิจรีพูดเมื่อสักครู่นะครับว่าเราจะมีป่าไม้ครับนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับจะทำให้เราสามารถที่จะให้พี่น้องไปเที่ยวชมได้ตรงผา
นิจรีค่ะ ค่ะ อืม
ชนะใดตรงเขานะครับตรง เขาเรียกว่า เขาเฉลียงคู่ นะครับผมไม่มั่นใจว่าแต่มีครับแต่ว่าผมไม่มั่นใจว่าจะสวยหรือเปล่าเพราะว่าลมมาช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาเริ่มมีลมและความแห้งแล้งเข้ามาอาจจะเหี่ยวแต่ว่าตรง
ค่ะ อา อ๋อค่ะ อืม
น้ำตกสร้อยสวรรค์นี่ทางขึ้นผาชะไดอยากให้แวะตรงนั้นก่อนนะครับอันนี้มีแน่นอนครับสวยเลยแหละครับตอนนี้กำลังออกดอกสะพรั่งนะครับเพราะว่าเรามีระบบระบบน้ำไปช่วยลดให้ด้วย
อา ค่ะ
นะครับเราเตรียมไว้สำหรับที่จะรองรับเนี่ยอย่างเงี้ยที่ภาพที่ภาพท่านถ่ายท่านเห็นนี่ฮะจะเป็นสวนแบบนี้สวยมากครับสวยมากครับ
อ้อ สวยมาก ๆเลย ค่ะ อา
นะครับ
น่าไปมาก ๆ เลย ก็เดี๋ยวให้ท่านผู้ว่าค่ะ เอ่อ ให้ช่วงเวลานี้ท่านผู้ว่าเชิญชวนประชาชนค่ะ จากทั่วทั้งประเทศเลย ให้ไปเที่ยวที่อุบลราชธานีค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวไทยชาวต่างประเทศนะครับได้มาเยี่ยมชมอุบลราชธานีนะครับผมนะครับพร้อมที่จะถือว่าเปิดบ้านเปิดเมืองของอุบลราชธานีของเราเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวนะครับผมมุ่งเน้นเลยนะครับว่ามาอุบลต้องสะดวกสบายและก็ปลอดภัยนะครับแล้วก็ทานอาหารสุขภาพนะครับมีความสุขจะดูแลท่านตั้งแต่ท่านเข้ามาที่เมืองอุบลราชธานีจนกระทั่งท่านกลับไปภูมิลำเนาของท่านผมให้คำมั่นสัญญาว่าผมจะดูแลนะครับกับภาคส่วนต่างๆเพราะเราได้มีการประชุมวางแผนเตรียมการกันไว้เรียบร้อยนะครับว่าจะดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่อยากให้ท่านมาสัมผัสสี่เมืองสี่มหัศจรรย์นะครับที่อุบลราชธานีมาดูสี่แสงมาดูสี่มามาชมสี่อิ่มแล้วก็ยังมาได้ขับเคลื่อนท่านอยากจะไปเที่ยวต่อต่างประเทศจะไปเที่ยวทาง ลาวใต้ที่จำปาสักนะครับท่านก็ข้ามไปได้เรามีที่ช่องด่านเมกนะครับก็สามารถที่จะเดินทางได้โดยสะดวกนะครับมีการ
อืม ค่ะ ค่ะ
ติดต่อกันได้อย่างสะดวกนี้ก็อยากเชิญชวนพี่น้องได้มาเที่ยวอุบลราชธานีของเรานะครับอย่างน้อยๆครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับอยากให้ท่านมาเที่ยวผาชนะไดซึ่งเป็นไฮไลท์จริงๆนะครับว่าทางขึ้นถนนหนทางจังหวัดอุบลราชธานีเราได้มีการดำเนินการเรื่องเรื่องระบบขนส่งไว้ให้พี่น้องรองรับนักท่องเที่ยวอย่างดีผมมั่นใจว่ารถโหลดท่านก็มาได้ครับมั่นใจครับ
อา ค่ะ อืม อ้อ
และขอเชิญชวนครับ
อ๋อรถโหลดก็มาได้นะคะ อา
ได้ครับ
ค่ะ ก็เนื่องจากเทปนี้เป็นเทปพิเศษนะคะ ก็อยากจะให้ท่านผู้ว่าทิ้งท้ายค่ะ ให้ เขาเรียกว่าอวยพรนะคะ ให้พรปีใหม่ด้วยนะคะ เพื่อให้ประชาชนทุกคนนะคะที่รับฟังหรือว่ามาดูเทปนี้นะคะ ได้รับพรปีใหม่จากท่านผู้ว่าอุบลราชธานีกันค่ะ
ได้ครับ ผมนะครับในนามพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีทุกคนนะครับก็ขออัญเชิญเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้องชาวไทยนักท่องเที่ยวทั้งชาวต่างประเทศด้วยนะครับที่ท่านเคารพนับถือได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ท่านพร้อมครอบครัวนะครับจงประสบแต่ความสุขความเจริญประกอบด้วยอายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัตินะครับปรารถนาสิ่งใดก็ได้สมหวังสุขภาพแข็งแรงตลอดปีและตลอดไปร่ำร่ำรวยๆเฮงๆนะครับทุกทุกคนด้วยครับขอบพระคุณมากครับ
รับพรค่ะ รับพรก่อนใครเลย อันนี้รับพรก่อนปีใหม่จากท่านผู้ว่าการ
รับพรก่อนใครในสยามเลยใช่ไหมครับ
อา ใช่ค่ะ รับพรก่อนใครในสยามเลย ก็วันนี้ขอบคุณนะคะ ท่านผู้ว่าศุภศิษย์ กอเจริญยศนะคะ ผู้ว่าราชการพ่อเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ที่มา เขาเรียกว่าเปิดเมืองอุบลนะคะ ให้ประชาชนเนี่ยได้ไปท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ แล้วก็ไปร่วมกันรับแสงแรกนะคะ ไปส่ง อาจจะเดินทางไปก่อนก็ได้ แล้วก็ไป เขาเรียกว่าส่งแสงสุดท้ายนะคะ เป็นแสงท้ายปีนะคะที่ผาแต้ม แล้วก็ไปรับนะคะอรุณแรกที่ผาชนะใดกันที่จังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็งานกาชาดที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่ แล้วก็อำนวยความสะดวกให้ประชาชนในปีนี้ด้วย ก็ทางสถานีก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีมา ณ ที่นี้นะคะ แล้วก็ขออนุญาตสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ว่าด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณคุณนิจรีและทีมงานด้วยนะครับหวังว่าชาวอุบลจะได้ต้อนรับ
ค่ะ
ท่านและคณะมาเยี่ยมมาเยี่ยมมาเยียน
ค่ะ เชิญชวน
มาเบิงมาแง่งมาแปลงเมืองซอยอุบลนะครับ
โอ๊ย ตาย น่ารักมาก ๆ ขอบพระคุณท่านผู้ว่ามาก ๆ ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะ อ่า Thailand I love you นะคะ เทปพิเศษนี้นะคะ ที่เราเชิญชวนให้ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังนะคะ ไป เขาเรียกว่าส่งท้ายนะ เขาบอกว่าไปส่งแสงสุดท้ายของปีเก่านะคะ แล้วก็ไปต้อนรับแสงแรกแห่งปีกันที่ เอ่อ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ วันนี้นิจรีก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วก็พบกันใหม่ในรายการ Thailand I love you ในเทปต่อ ๆ ไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ